สวัสดีครับจากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ เอ่อวันนี้ก็จะพามาชมเอ่อผานพวนนะครับเข้าร่องมันร่องอ้อยนะครับ เอ่อใส่รถไถนาเดินตามนะครับผม นี่ครับตอนนี้ช่างเรากำลังทำการประกอบนะครับ ผานพวนสองขานะครับ นี่ครับ ผานพวนสองขานะครับ นี่เป็นโครง โครง เอ นะครับ ตัวนี้ก็หน้ากว้างนะครับประมาณเก้าสิบเซนนะครับ หน้ากว้างประมาณเก้าสิบเซนนะครับ นี่ครับใบผานหัวหมูนะครับใบผานหัวหมู ตัวนี้ก็สามารถ เลื่อนปรับขยับได้นะครับนี่ขยับได้ครับ ขันน็อตออกนะครับขยับเลื่อนเข้าปรับได้นะครับเนี่ย แล้วก็สามารถถอดสลับข้างกันได้นะครับ ซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายก็ได้นะครับ นี่ครับใส่รถไถนาเดินตามนะครับ ผานยกล่องมันล่องอ้อยนะครับนี่ครับ ขายดีนะครับผม ลูกค้าโทรมาสั่งกันเยอะนะครับ ตัวนี้ก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับนี่ครับตัวนี้ประกอบเสร็จแล้วครับ หน้ากว้างประมาณเก้าสิบเซนนะครับ ขาสามารถ ปรับ ขยับเลื่อนได้นะครับแล้วก็สับซ้ายสับขวาได้นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นห้าขานะครับนี่นี่ขานะครับ ห้าขา ก็ขนาดเท่ากันนะครับห้าขานี่ขนาดเท่ากันกับสองขานะครับ เป็นโครงตัวเดียวกันนะครับ แต่สำหรับห้าขานี้จะเอาไว้ เอ่อกวาดวัชพืชในร่องนะครับกวาดหญ้าในร่องนะครับ กวาดหญ้าในร่อง ขนาดเท่ากันนะครับ หน้ากว้างเก้าสิบเซนนะครับ ตัวขาก็สามารถเลื่อนปรับขยับได้เหมือนกันครับ นี่ครับปรับได้นะครับขันน็อตออกแล้วก็ปรับได้เลยครับ ตัวนี้ก็หมุนได้ครับ หมุนปรับ คอนะครับ เข้ากับซองผานนะครับ นี่ครับ สินค้าขายดีนะครับ แล้วก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับนี่ครับ รุ่นนี้ก็ เหมือนกันนะครับ แต่ว่ารุ่นนี้จะเป็นใบผาน ใบผาน เอ่อ ใส่เป็นใบผานนะครับ แล้วก็เป็นใบหัวหมู หัวหมูด้านหลังนะครับเนี่ยครับ จะมีทั้งหมดสี่ใบนะครับ จะมีทั้งหมดสี่ใบ ใบหัวหมูอยู่ด้านหลังนะครับ เอ้ย พูดผิดนะครับ ใบขี้เมานะครับผม ใบขี้เมานะครับ แล้วก็ใบผานนะครับ นี่ครับใบผาน ตัวนี้ใบขี้เมา ขออภัยครับพูดผิด จะมี สองรุ่นนะครับ แต่ส่วนมากที่ขายดีก็จะเป็นรุ่นนี้ครับ ราคาไม่ค่อยแพงครับรุ่นนี้ ราคาไม่สูงมากครับ
แสดงว่าน้ำมันระเบิด
ก็ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ก็สามารถโทรสอบถาม
เออน้ำมันระเบิด
หรือว่าสั่งจองได้ครับที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก เก้า เก้า สอง สอง สี่ ครับผมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้ทางร้านด้วยนะครับ ทางร้านจะทำคลิปดีๆมานำเสนอลูกค้าอยู่เรื่อยๆครับผม วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ